ก็วันนี้อย่างแรกขอบคุณมากๆเลยครับที่ vivo ชวนมาครับผมก็วันนี้มาเป็นตัวแทนของ vivo f r i e n d ครับผมแล้วก็วันนี้งานยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็อีกอย่างคือ happy birthday vivo แล้วกันครับรอบ10ปีครับผมใช่ครับวันนี้เปิดตัว2รุ่นก็คือ v 3 0 5 g ครับกับ v 3 0 pro 5 g ครับ เพราะสองรุ่นนี้มันดีมากๆตรงที่หนึ่งคือผมเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วรอบน,นี้เนี่ยเขามาพร้อมกับเรื่องไฟแล้วก็เรื่องของเลนส์ w i ครับผมผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมามานอกจากนั้นเนี่ยเขายังครักับไซส์ครับผมที่ทําเลนส์ออกมาเป็นเลนส์โบเก้ที่สามารถละลายหลังได้อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นการที่เหมือนอัปเกรดสิ่งที่เราจะถ่ายในชีวิตประจําวันได้เยอะมากๆเลยลองเราทเมื่อกี้ก็ถ่ายไว้เดี๋ยวผมให้ดูตระนี้นะครับสอกคุณนะครับ ผมไม่สายถ่ายรู้มาว่านี่ให้ดูครับแต่งน,นโบเก้มาก็จะเป็นโบเก้สวยมากๆแล้วก็มันจะไม่ไม่ดูเฟซกคะครับผมรู้สึกว่าชีวิตประจำวันมันก็ถ่ายได้แล้วก็ For example ถ้าสมมติว่าไปถ่ายตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แบบไม่ต้องปรับอะไรเลยเพราะว่าเขาจะปรับด้วยตัวของเขาเองอย่างเัี้ได้ ก็ฝากทุกคนถ้าสนใจนะครับอยากให้ทุกคนไป experience ด้วยตัวเองแล้วก็อยากให้ไปดูตัวจริงเพราะว่าผมรู้สึกว่าสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปจริงๆเนี่ยสามต้องชอบแน่ๆเพราะว่าอย่างผมเองเมื่อกี้ผมถ่ายผมก็รู้สึกว่ามันดีมากๆมนเหมือนเป็นการอัปเกรดสิ่งที่เรารู้สึกว่าเมื่อก่อนบางบางสิ่งบางอย่างมันขาดไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องแสงเองหรือว่าเรื่องเลนส์เองอะไรอย่างี้ครับตัวนี้เขาตอบโจทย์มากๆดังนั้นก็ฝากทุกคนไปสนับสนุน Vivo ตัวนี้ได้ครับก็ตอนนี้ นอกจากมีซีรีส์ที่กำลังใกล้จะออนแล้วครับมีอยู่2เรื่องก็คือพูดภาษาจีนแล้วกันเนาะภาษาไทยแปลยากนิดนึงเลยอ่ะหมายถึงว่าหมายถึงว่าชื่อเรื่องอเป็นพัวเ <ๆ S 2> จนออร์กับจินชิวอ,อันหนิงครับมี2เรื่องแล้วก็ตอนนี้กําลังมีการเขาเรียกว่าจัดการเรื่องอัลบั้มใหม่อยู่แล้วก็ยังมีเรื่องของการถ่ายเรียลลิตี้ต่างๆก็ฝากทุกคนติดตามครับผมแล้วก็ปีนี้คงจะมีคอนเสิร์ตหลายๆที่ครับจะมีแฟนมีเขาจะมีแฟนมี จะมีแฟนมิดเร็วๆนี้ครับผมที่ที่ที่ทไทยอันใช่รอประกาศแล้วกันรอประกาศแล้วลกัน <c oughs> นี่ไม่รู้พูดได้หรือเปล่าเนี่ยผู้จัด,ด,ก,ด,ดจาก,การฟังไม่ออกใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็ฝากทุกคนติดตามครับจะรับไม่เต็มที่ครับหวังว่านะเพราะปีปีที่เราเป็นปีกระต่ายผลผมเกิดปีกระต่ายไงเขาจะรับเป็นปีชงใช่ไหม บอกว่าปีนี้จะดีครับววาารครับผมก็พักผ่อนพอครับผมก็ลุยงานเต็มที่ครับตอนนี้ส่วนใหญ่จะรับเป็นที่จริงครับเพราะว่าเวลาการถ่ายทำมันนานเนาะมันก็จะรับเขาเขสะดวกกับการรับงานอื่นๆด้วยแบบเรื่องการเตรียมตัวแล้วก็การเตรียมอัลบั้มต่างๆ เพราะว่าผมเองประสบการณ์เรื่องการแสดงก็อาจจะยังน้อยอยู่นะผมรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าได้เล่นกับพี่ๆคนไหนหรือว่าเขาเรียกว่าซีเนียร์คนไหนอะไรเงี้ยเขาก็เป็นเกียรติมากๆเลย <tellement> OK. ขอบคุณที่สปอร์ตกันมาตลอดครับแล้วก็ขอบคุณที่ยังเขาเรีเยกอะไรสนับสนุนแล้วก็อยู่ข้างๆกันตลอดแล้วก็ตัวนเองก็จะทาให้เต็มทีครับผมแล้วก็ยังไงไม่ว่าข้างหลังจะเกิดอะไรขึ้นนะก็จะสุดเขาเรียกว่าอะไรลุยให้เต็มทีแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบผลงานทุกชิ้นครับผมแล้วก็ดูแลตัวเองครับท,ทุกคนไม่ป่วยไม่ป่วยครับผมขอบ,ขอบคุณนะ <K> คะขอบคุณค้าขอบคุณค้าขอบคุณพี่ค้าขอบคุณพี่ๆสื่อครับ